นักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ หลังจากที่เราหาหรมมา 2 วันแล้ว ทั้งวันจันทร์และวันอังคารแล้ว วันนี้ครูจะเปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวเบื่อกันซะก่อนนะครับ เราจะมาหาครนบ้างเรามาดูซิว่าครนใครได้ยินว่าครนครนนะครับครนย่อมาจากอะไรครนครนเนี่ยย่อมาจากอะไรนะครับครนย่อมาจากคำว่า ตัวคูณร่วมน้อยนะครับ ซึ่ง นะครับถ้าตัวย่อครนเนี่ยมาจากตัวคูณร่วมน้อยนะครับ โอเคซึ่งวิธีการหามันก็มีหลายวิธีเหมือนกับหรม นะครับ แต่อันนี้วันนี้ครูขอเสนอวิธีแรกก่อนนะครับ วิธีแรกก็คือจะใช้วิธีผลคูณร่วมนะครับการหาผลคูณร่วม นะครับ ซึ่งจะหายังไงนะครับเดี๋ยวรับชมได้เลยเนาะมาดูกันเลยอันนี้เป็นวิธีที่1เนาะโดยใช้ผลคูณร่วมนะครับ ตอนนี้ยังไม่บอกว่าวิธีไหนง่ายที่สุดนะจะเสนอหลายๆวิธีให้หนูดูและหนูก็เลือกใช้วิธีที่ง่ายที่สุดหรือสะดวกที่สุดต่อการทำเนาะ มาดูวิธีแรกผลคูณร่วมทำยังไงในการหาครนนะครับเริ่มต้นก็คือหาครนของ4และ12บางคนยังไม่เข้าใจคำว่าผลคูณร่วมคืออะไรนะครับ ผลคูณร่วมก็คือการที่เราเอาเลขเนี่ยคูณไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นผลคูณร่วมไปเรื่อยๆเนาะ เช่นเลข4และเลข12เรามาดูซิว่าถ้าครูคูณเลขไปเรื่อยๆเหมือนการท่องแม่สุคูณนะลูก แล้วเราจะไปเจอ กันที่เลขอะไรครูใช้คำว่าจะไปพบรักกันที่เลขอะไร ดูนะ4 1 4ไปเรื่อยๆครับ4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24พอแล้ว ต่อไปแม่12บ้าง12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 60นักเรียนดูซิพบรักกันที่เลขอะไรเห็นชัดเจนเลยเลขอะไรเนี่ย12กับ12พบรักกันที่เลขอะไรลูก12นั่นเองแสดงว่าเลข12ก็จะเป็นอะไรครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็น ครนของ4และ12นั่นเองเราก็สรุปสุดท้ายว่าดังนั้นครนนะครับ ของ4และ12คือเลขอะไรนั่นเองครับคือเลขอะไรลูกคือเลข10อะไรครับ12นั่นเองเรียบร้อยแล้วเป็นไง เจอกันที่เลขอะไรพบรักกันที่เลขอะไรตอบเลขนั้นเลยนะครับเอาเลขที่เจอกันก่อนเลยครั้งแรก ต่อไป5และ10มาแม่5มาเลยแม่5มาโลดเลยลูก5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25พอก่อนแม่10บ้าง10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50โอเคพบรักกันที่เลขอะไรครับเจอกันที่เลขอะไรเนี่ย เจอกันที่เลขอะไรเห็นเลยเจอกันที่เลข10เลยแสดงว่าดังนั้นนะครับครนของอะไรลูกของ5และ10ครนของ5และ10คืออะไรครับ คือนะครับก็คือเลขอะไรลูกก็คือเลข10นั่นเองเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ข้อต่อไปนะครับ ให้หาครนของ3 6และ10มารุยพร้อมกัน3 6และ10แม่3ก่อน3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30พอก่อน แม่อะไรต่อครับแม่อะไรต่อมาแม่6ต่อ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2พอก่อนนะครับต่อไปแม่10บ้าง นะครับ แม่10บ้าง10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70โอเคนะครับแต่เราดูเลขที่มันมีเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยพบรักกันที่เลขอะไรเจอกันครั้งแรกที่เลขอะไรครับสแกนสิใครหาเจอช่วยครูดูหน่อย ครูเจอแล้วเลขอะไรลูก ใช่ไหมใช่ไหมเจอกันครั้งแรกที่เลขอะไรครับ3อะไรที่มีเหมือนกัน3ตัว ทั้ง3ตัวเลยคือเลขอะไรครับ3อะไรลูก30แสดงว่าครนของข้อนี้ตอบได้แล้วลูกครนข้อนี้นะครับครนของอะไรลูกของเลข3เลข6และเลข10นะครับคือเลขอะไรลูกครนคือเลขอะไรครับครนคือเลข3แล้วนั่นเอง30เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคครูว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปเนาะขอให้นักเรียนไปฝึกฝนทำในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยเนาะแล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ แค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบาย